นะ ไปไหนก็ มันไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผู้นำเนี่ยมันสำคัญมากๆพลิกลิ้นทุกวันได้ยังไงล่ะเออ ไม่พูดก็ไม่พูดแม่งซะเลยเป็นไรไปละเห็นไหม เห็นไหมท่าน อะไร ท่านเปรมใช่ไหม ไม่พูดไม่พูดแม่งซะเลยเวลากูจะเอาเอาแม่งดื้อๆเข้าใจอย่าง เคยได้ยินคำสั่ง ปลดกลางอากาศไหมครับ ยุคสมัยจะเล่าให้ฟังก็ยังได้เอา รู้จัก ใครนอกเดี๋ยวนะ โอ้โหใหญ่โตมาก เป็นทั้งสองตำแหน่ง ใหญ่โตมากๆเป็นทั้ง ว่าไหมฮะพูดไปมันจะกลายเป็น นั้นลุงพูดเรื่องพวกนี้เห็นเหตุการณ์หมดแหละ ใหญ่โตมากๆนั่นแหละครับ ยุคสมัยท่าน เปรมเป็นนายกอยู่ปลดกลางอากาศแม่งเลย อะไรกันนักกันนะนี่ก็เรียกหลงตัวอย่างรุนแรง เนี่ยตัวอย่างมันไม่น่าจะมีอีกแล้วนะครับนี่ถึงบอกว่าตัวอย่างไม่ดีมันเจอมาเยอะมากแล้วคนไทยบ้านเมืองไทยมันน่าจะมีตัวอย่างที่ดีขึ้นในเกิด แผ่นดินสยามแห่งนี้เนี่ยก็ช่วยสิครับทีเนี้ยลุงก็เล่าสู่ฟังผ่านจออยู่เงี้ยเอาไปไปบูรณาการนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงท่าน อะไรทำโน้นนะครับ มนุษย์เรามันจะมีแค่สามคำนะ หนึ่ง อะไรก็ได้พอเวลาพูดจาปุ๊บ ถ้าเซโน ก็คือหยุด ไม่ต่อ ไม่เติม ไม่เพิ่มไม่ตัดไม่ต่อไม่เติมไม่เพิ่ม เซโน คำว่าไม่เรื่องอะไรก็เสียแต่ แล้วก็ต้องให้ความเคารพกันและกัน อันที่สอง yes แต่อะไรก็ตาม มีเงื่อนไขไหมหนึ่งสองสาม แล้วปรับนะแชร์ความคิดไง ถ้ามีเงื่อนไข ไปกันได้ โอเคไปเลยทีเนี้ย เห็นไหม ถ้าไม่มีเงื่อนไขโอ้โหสุดยอดเลย ครับ ถ้า yes ไม่มีเงื่อนไขนั่นคือของจริง แปลว่า คนที่จะไม่มีเงื่อนไขเนี่ยหนึ่ง ต้องพึ่งตัวเองได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงจะเป็นมนุษย์ที่ไม่มีเงื่อนไข แปลว่าชาติชีวิตนี้ กูอยู่คนเดียวกูของอยู่ของกินของใช้ของเก็บกูมีเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม จึงจะมีฐานทางใจบอกว่า จะทำอะไรกับใครจะไม่มีเงื่อนไข อะไรก็ได้ ถ้ายังมีเงื่อนไขต่อรองอยู่เงื่อนไขคือการต่อรองนั่นนะครับพี่ คำว่าเงื่อนไขเงื่อนไข ก็คือต่อรอง นะไปกันได้ก็ไปต่อไปก็ไม่ได้ก็ไม่ไม่ว่าอะไรครับ ก็เซโนไปสิครับ ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมล่ะ